สวัสดีครับพี่น้องเราจะมาดู นะฮะเส้นทาง จากอำเภอฝางมาเชียงรายนะฮะ ผมจะมาบอกกล่าวดูนะฮะเส้นทางเส้นนี้โหดร้ายมากนะครับ ต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์อย่างมากนะขับรถเส้นนี้ใจร้อนไม่ได้นะครับ ดูสิฮะดูสิฮะโค้งดูโค้งสิ ข้างล่างจะเป็นเหวลึกเลยนะครับ เนี่ยดูครับโค้ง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  โหดร้ายมากครับ เพื่อนๆนะฮะที่จะขับรถนะฮะ จากผางมุ่งหน้าเข้าเชียงรายนะครับเนี่ยผมได้ถ่าย ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับว่าความโหดร้ายความหวาดเสียวนะฮะมีมากแค่ไหน ขยายให้ก็ได้ครับ นี่ดูนะครับพี่น้องดูข้างทางครับบรรยากาศ น่าอยู่มากนะครับ สำหรับผู้ที่โอ้โหดูนะฮะนู่นดูเป็นภูเขานะฮะ คือตอนนี้รถเรากำลัง เลาะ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 ตาม คือขอบขอบขอบภูเขานะฮะ นี่ดูดูนะครับเส้นทางโหดร้ายมากครับ โอ้โหเดี๋ยวมีบ้านคนอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น เป็นที่อยู่ของของชาวภูเขานะฮะเขาเรียกกัน ชาวแมวหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่ค่อยทราบเพราะผมไม่ใช่คนที่นี่ ผมได้ถ่ายทำให้ดูนะเนี่ยสักประสบการณ์ในชีวิตเราที่ ครั้งในชีวิตนะที่ได้มา เดินทางมาในเส้นนี้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างก็ถือว่ายังยังยังไม่หวาดเสียวเท่าไหร่นะฮะ ท่านทั้งหลายที่เคยไปทางน่านนะฮะจาก จากเชียงรายไปน่านนะฮะโอ้โหเส้นทางนั้นก็ค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับ ผมผมไปมาแล้วนะฮะต้องปีนขึ้นไปสุดบนยอดเขาสุดเลยนะฮะแล้วก็ลง ดูเพื่อนๆดูไว้ฮะดูดูดูเส้นเนี้ย นี่เป็นโค้งนะโค้งก็ไม่ไม่เชิงว่าอันตรโค้งหักศอกเท่าไหร่แต่ว่าเป็นโค้งที่แบบ นี่มีอาหารป่าด้วยครับ มีชาวเขามาขายพวกหน่อไม้นะฮะพี่น้อง เพื่อนๆนี่ครับ ผมว่าจะจอดซื้อแต่ว่าเวลาผมมีน้อยครับซึ่งตอนนี้ในข้างหลังรถมีมียานะฮะยาซึ่ง ซึ่งเป็นยาที่ต้องการ ใช้ด่วนนะฮะ มีระยะเวลา ปริมาณของยานะฮะ ฉะนั้นแล้วผมต้องรีบไป ผมจะแวะตรงไหนไม่ได้นะ เวลาสิ่งสำคัญนะครับในการขับรถส่งยานะครับพี่น้อง อ่าดูไว้นะฮะเนี่ย ดูตาม ขอบทางนะเดี๋ยวผมจะส่องกล้องไปด้านด้านข้างหน่อยนะครับ ดูนะชาวบ้านที่นี่ความเป็นอยู่ของเขา เขาก็จะปลูกพวก พืชที่เป็น กล้วยนะฮะเป็น ข้าวโพดนะครับ นี่ครับดูครับ ก็คือจะปลูกตามชายเขานะครับ มีบ้านเป็นเหมือน ก็คล้ายๆบ้านพวกเรานะฮะแต่เดี๋ยวนี้เจริญขึ้นแล้วแต่ก่อนคงจะเป็น บ้าน มุงด้วยใบจาก แล้วก็ล้อมรอบด้วย สารด้วยต้นไผ่นะไม้ไผ่นะครับ ถ่ายรูปไปดูนะฮะ เก็บเป็นเก็บมา บอกบอกเพื่อนๆนะที่ใคร อยากจะเดินทางมาทางนี้นะ แต่ผมจะขอบอกไว้ก่อนนะครับถ้าใครจะมาก็ ขอให้เดินทาง กลางวันนะฮะดีที่สุดนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนไม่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 เสนอแนะนะฮะ โอ้มีมีข้าวด้วยครับทำนาด้วยด้านซ้ายมือนะครับ ทำนาด้วยนะฮะเนี่ยอันนี้เป็นข้าวโพดครับ อันนี้เป็นข้าวโพด คือกลางคืนค่อนข้างที่อันตรายมากครับถ้าเป็นอย่างอย่างรถคันนี้ของผมครับ กระจกค่อนข้างที่จะทึบนะฮะ มองกลางคืนแบบแทบจะไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ ฉะนั้นแล้วนะฮะ เราก็ควรที่จะ เราควรที่จะวิ่งกลางวันนะเพราะว่า วิ่งกลางวันปลอดภัยกว่าครับเพราะว่าวิสัยทัศน์ในการมองมันดีกว่ากลางคืนครับ ดูนะเนี่ย นี่ก็ลงเขาธรรมดาธรรมดาครับใช้ความเร็วอยู่ที่แปดสิบกิโลต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ยังถือว่าไม่โหดนะสำหรับผมตามประสบการณ์ที่ขับรถมา หลายที่แล้วนะฮะว่า เส้นทางแค่นี้ผมว่ามันยังไม่โหด เดี๋ยวนะ เราคอยดูไปดูดูข้างหน้าดูว่าจะมีโหดกว่านี้ไหม ครับดู ความเป็นอยู่แล้วนี่มีทำนงทำนานะที่นี่ครับ มีนาด้วย อันนี้ขึ้นอำเภออะไรไม่ทราบครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวออกจากอำเภอฝางมานะครับ จะเป็นอำเภออะไรบ้างก็ไม่รู้ อ่านดูป้ายก่อน อ๋อแม่จันนะฮะตอนนี้อ๋อเป็นอำเภอแม่จันแหละครับตอนนี้ ออกขึ้นอำเภอแม่จัน นะครับ นะครับอยากจะขอเชิญเพื่อนๆนะฮะ ที่จะมีทริปนะฮะออกมาเที่ยวทางเหนือนะมาทางนี้ได้ครับ คือ คือเราเรียกว่าหาประสบการณ์นะครับในการขับรถนะฮะ คือ การขับรถ ถ้าเราได้ออกต่างจังหวัดหรือว่าออกที่ยากๆนะครับมันก็จะช่วยให้เรามีทักษะนะครับ ทักษะในการขับรถ ศักยภาพของเราจะดีขึ้นสติหรือว่า อะไรสักอย่างนะการขับรถ ดูครับดูดู บรรยากาศดีมากครับ ชอบครับบรรยากาศอย่างนี้นะครับมีนี่ชาวสวนเอาชาวป่าไอชาวบ้านเอาพวก พืชพวกอาหารป่านะฮะมาขาย บรรยากาศที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้มานะ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาส่งผู้ช่วยใจที่โรงพยาบาลฝางนะ แล้วก็ ไป ส่งที่ยาที่โรงพยาบาลโอเวอร์บร๊คเชียงรายต่อนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ ความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่นะครับ ยุคดั้งเดิมที่นี่จะเป็นชาวเขานะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเจริญแล้วเขาก็จะเป็น อ่ามี อาจจะเป็นบ้านแบบเป็นบ้านปูนแล้วนะบ้านปูน ครับเราก็นึกเอาแล้วกันชาวเขายุคสมัยดั้งเดิม ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ตามเขานะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเจริญขึ้นแล้วครับมีบ้าน เป็นเมทัลชีตนะฮะเป็นปูนเป็น อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนเหมือนกับ คนทั่วไปฮะ ดูบนภูเขาครับนี่นะครับดูข้างบนปลูกอะไรเนาะดูดิอ่าปลูกข้าวโพดนะฮะนู่นบนเขา มีแต่ข้าวโพดครับที่เนี่ย ที่นี่เขาจะปลูกข้าวโพดบน บนบนภูเขาเลยนะฮะ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาเขาใช้อะไรขุดอ่ะ เขาใช้อะไรขึ้นไปขุดปลูกครับผมก็ไม่เข้าใจใช้อะไรพรวนดิน ไม่เข้าใจว่าเดินขึ้นไปยังไงนะบนภูเขา ยังไงอ่า ถ้าใครที่เป็นคนทางนี้นะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะฮะ ว่า ชาวเขาที่นี่หรือว่าชาวบ้านที่นี่เขา ขึ้นไปปลูก ปลูกข้าวโพดได้อย่างไรนะบนภูเขา ซึ่งผมมองแล้วมันมันค่อนข้างที่จะยากนะ อันนี้ครับลงเขาแล้วครับลงเขาแล้ว ถนนก็ถือว่า ปกตินะฮะอย่างเงี้ยถือว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบพิเศษ สำหรับผมนะ ฝีมืออย่างผมนี่ผมว่ามันเส้นทางแบบนี้มัน ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่มีอะไรแปลกนะฮะนี่เป็นเรื่องปกติของผม กำลังทำอะไรทำทางขึ้นไปบนเขานะฮะ บรรยากาศดูดีฮะที่นี่ อยากเชิญเพื่อนๆนะฮะมีโอกาสลองมา เอามอเตอร์ไซค์มาก็ได้ครับมาเป็นกลุ่มนะครับเป็นก้อนนะฮะขับกินลมชมวิวนะบันทึกวิดีโอบันทึกคลิปบันทึกวิดีโอไปถ่ายทอดถ่ายทอดได้นะไลฟ์สดกันไปนะเนี่ย ใครที่เป็นคนที่อยู่ในเมืองนะฮะไม่มีโอกาสนะดูดูได้ดูคลิปนี้แล้วก็นะ ผมว่าน่าจะสุขใจนะวันนี้ผมได้มาทางเหนือ ค่อนข้างที่ขับยากมากครับถนนเส้นนี้เพราะเป็นทางอ่าเป็นทางสองเลนนะสวนไปสวนมา อ่าอ่า อันนี้เป็นทาง two way นะฮะ มันค่อนข้างที่ขับรถแบบต้องระมัดระวังนะฮะเป็นกรณีพิเศษด้วยครับ ใจใจร้อนไม่ได้ครับเพราะมันโค้งมันเยอะนะฮะ ดูดูดูความเป็นอยู่ที่นี่ครับดูคุณยายอ่าดูเห็นคุณยายยัง ก็น่าอยู่ครับมันดูร่มรื่นดีนะฮะ เป็นมีต้นไม้มีมีวัวมี มีสัตว์เลี้ยงปกติตาม ชนบททั่วไปครับ ดูทางโค้งครับทางโค้งครับโอ้โห นี่ครับเป็นสวนนะครับเป็นชาวสวนนะฮะ ดูเขาทำอะไรกันดูดิ นี่เขาหาอะไรกันนะ ขายอะไรฮะ โอ้โหขายอะไรนะผมมองไม่เห็น นะเขตชุมชนลดความเร็วครับลดความเร็วก่อน โอ้โหตอนนี้รถหกล้อวิ่งได้ไงอะ หวาดเสียวมากเห็นแล้วตกใจเลย ทำไมไม่ตัดทิ้งอะ เส้นนี้หกล้อไม่น่าจะวิ่งได้นะดูแล้วโอ้โหน่ากลัวมากดูดิต้นไม้มันต่ำมากเลยครับ มันเอ็นเข้ามาถนนเลยทำไมไม่ตัดทิ้งเนาะ คือถามว่าเจริญไหมก็ค่อนข้างก็เจริญอยู่นะเพราะว่า ทางขึ้นไปบนเขาก็จะเป็นลาดยางแล้ว มีรถมอเตอร์ไซค์มีอะไรปกติตามที่เรามีอยู่นะ ลูกหลานก็คงจะทำงานกรุงเทพนะครับแต่ละคนเนี่ยมีร้านขายก๋วยเตี๋ยว ครับเลยแม่จันนะฮะตรงนี้น่าจะใช่นะ อืม ครับ มีมีมีเอ่อ มีอะไรนะเขาเรียกว่าที่อิสลามเขาเรียกอะไรไม่รู้ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะใครรู้ก็ช่วยตอบด้วย นี่มีกล้วยอะไรไหม นี่เป็นกล้วยจาก ผลงานของชาวชาวเขาที่นี่นะฮะเนี่ยเขาจะเอากล้วยลงจากภูเขา เสร็จแล้วก็เอาไปขายนะครับเนี่ย ท่านทั้งหลายจงรู้นะหวีละสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะฮะไม่ใช่ถูกนะ เนี่ย เราจะดูถูกว่ากล้วยไม่มีราคานะฮะ หวียี่สิบห้านะฮะ ยี่สิบห้าสามสิบหวีสวยก็สามสิบสามสิบห้านะราคา ก็เอาไปขายได้นะเนี่ย ชีวิตอย่างอยู่อย่างพอเพียงก็ขาย เพื่อที่จะประทังชีวิตได้ครับ เนี่ยปลูกกล้วยกันเห็นไหม ไปไหนกันนะไปไหนไปด้วยอ่ะ ครับตอนนี้เราก็ใช้เวลาสิบสองนาทีแล้วนะฮะ บันทึกภาพตอนนี้ ดู นี่บ้านคนรวยก็รวยนะฮะที่นี่ไม่ใช่ว่ามีแต่คนจน มีอนามัยตำบลด้วย นี่มีสถานีตำรวจด้วยครับ บ้านคนรวยก็มีครับ มีทุกที่เลยครับคนจนคนรวย